ดีพี่น้อง ชาวโลกทั้งหลายนะครับมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านสายนะครับที่พา ไปใส่หม่องปลาสวดธง นะครับที่บ่อพันขัน นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ริมบ่อพันขันนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการนะครับจับปลาสวดธงนะครับสิเฮ็ดแบบใดนะครับ นะครับก็มาถึงเรือนะครับเดี๋ยว นะครับ เขาเอาตาข่ายเอาม่องนะครับเอาม่องมาใส่ นะครับ น้ำบ่อพันขันนะครับ หลาย นะครับ ออกมาแล้วทึ่งพายเรือทึ่ง ถ่ายคลิป นะครับ เดี๋ยว แต่เมื่อว่า ปลาสะทุ่งมันจะเป็นยังไง ครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วครับใส่ตาข่ายไปแล้ว ครับบ่รู้ว่ามันจะ มีตัววะมีตัวมันบ่ปลาสะทุ่ง โอ้นั่นครับมีแล้ว ตัวหนึ่งครับนั่น นี่เขาเอิ้นปลาสดทง ครับอยู่บ่อพันขัน นะครับ โน่นสองครับผมสอง ปลาสดทงก็เป็นปลาเนื้ออ่อนแต่ว่าเป็นปลาล่าเหยื่อครับ เวลามัน นี่คือจังปลา เขาเอิ้นปลายังไงอยู่ทะเลเขาเอิ้นปลานก ปลา ปากเลื่อย ใส่ตาข่ายเส้นเจ็ดครับถ้าเป็นตอนกลางวันนี่ถ้าถือตาปลาสดทุ่ง แต่ว่าตอน นะครับตอนหนึ่ง ตอนกลางคืนนี่มีปลา กระป๋องปลาขับของ <laughs> เขาเอิ้นปลาขับของครับโอ้หลายตัวครับ นี่มีหลายตัว นะครับ โอ้หลายตัวอยู่ครับมัน โอ้นี่ครับ 2 3 4หมานครับหมานมานี่5 6 7ครับ7ตัว ครับนี่ ตัวนี้ครับนี่ สดๆอยู่ ครับไม่ต้องดราม่านะครับมันเป็นอาหารครับปลาพวกนี้จะกินกุ้ง นะครับกินกุ้ง อ๋อนกเป็ดครับ น้องเดี๋ยวเห็นปะ นกเป็ดหลายครับ ครับ นู่นครับนกเป็ด นกเป็ดบ่อพันขันครับ นะครับผมกะ ครับ นกเขตบ่อพันขัน หลายครับผม อ๋อเต็มอยู่ ต้นโตผมเองกะ หากิน น้ำปูน้ำปลาเนี่ยครับ ค่ายครับคน กับปลา นั่นครับปลา เดี๋ยวบ่เคยเห็นปลากับของ <laughs> ปลากับของ นี่ปลาสดท่งใช่ละ เออครับปลาสดท่ง ตัวนี้ นะครับ ครับมีอีกอยู่ข้างหน้าก็มีอีก ผมว่ามีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวทำมึงว่ามันจะได้หลายปันไหน นะครับผมใส่ มอง ใส่ท้ายไว้ นะครับ เดี๋ยวเข้ามา เบิ่งน้ำกัน ครับ แล้วก็ ยามแล้วละครับยามมอง ตาข่ายเส้นเจ็ดกับปลา สวดธง ดัง มองเพิ่นก็เอิ้นปลาโถดธง แต่ว่าผมเอิ้นปลาสวดธงเพราะว่าปากมันแหลม นะครับผมใส่ตาข่ายมาระยะทางกับประมาณ200 เมตรครับ ต้องใส่ทุ่นลอยนะครับ ทุ่นลอยขึ้น นะครับ ทุ่นลอยขึ้นปลาโถดธงนี่เขาสิหากิน ตามผิวน้ำครับพวกกินกุ้งกิน สัตว์เล็กก็ตัวของเขานะครับ ใส่มากเดี๋ยวได้หลายปานใดพี่น้องมึงเอาครับนี่ครับ นี่ครับ ทั้งปลาตดทุ่งทั้งปลาตบของ ประมาณ100 ตัว100 กว่าตัว ปลาตดทุ่ง เดี๋ยวสิ เอาขึ้นไปนะครับเอาเห็นยังกิน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปมึง นะครับอันนี้ก็พื้นที่บ้านกันผมก็อยู่ กลางลำน้ำ อยู่กลางน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็ ยามค่ายครับปลาถดทุ่ง พี่น้องเห็นนะครับจะเป็นป้อมขาวๆ โอ้ไปไกล มีบ่อมันขันอยู่กลางน้ำครับมีบัวมี เกาะ ปลาถดทุ่ง หลายอยู่ครับ เดี๋ยวไปมึง ครับ มึงคายเมื่อกี้นี่ กระดุกกระดิกอีกแล้วครับเดี๋ยวไป เบิ่งอีกว่าเขาติดบ่ ครับทั้งไทยทั้งพายเรือครับมันว่าถนัดปานไหน เดี๋ยวโอกาสดีๆจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก ครับแต่ละจุดปูนเห็นศาลาขาวๆนะครับตอนนี้ก็มี นักเรียนจากโรงเรียน banyanong มา เขาค่ายลูกเสือครับจุดเห็นไกลๆครับ เป็นหอคอยนะครับ ครับขึ้นมากอ่ะ ย่างครับ ย่าง แต่ว่าทานบ่มี ปลาส่วนที่เหลือ